ฮัลโหล ทักทายค่ะ ฟังค่ะพี่น้อง ฟัง เสียงน้ำ เสียงน้ำตก <laughs> น้ำออกแก่งค่ะ มาเบิ่ง เป็นน้ำตกแล้วค่ะพี่น้อง มันกัดเซาะถนนค่ะ เป็นน้ำตกค่ะพี่น้อง น้ำแฮงๆ ค่ะ น้ำแบบแฮงเลย ไปก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้อีกมุมหนึ่งค่ะ ที่โดนน้ำท่วมเนาะค่ะ น้ำเซาะ น้ำมาแฮงค่ะมื้อนี้ แถวนี้จะเป็นที่ลุ่มค่ะพี่น้อง น้ำก็เลยมารวมกันอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ มาเอ่อล้นอยู่หม่องนี้ มันก็เลยกัดเซาะถนน ถนนเพิ่งจะเฮ็ดใหม่เด้อค่ะนี่ เฮ็ดหว่างดำนานี่แหละค่ะ กัดเซาะไปละค่ะพี่น้อง ข้ามบ่ได้เด้อค่ะนี่ มันน้ำแฮงอยู่ค่ะ ข้ามบ่ได้ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปนาแล้วค่ะนี่ ต้องมีหมู่ค่ะ จั่งจะข้ามได้ค่ะ น้ำแฮงอยู่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศน้ำแก่งเนาะค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ คันมีหมู่ก็อาจจะข้ามได้อยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้บ่มีหมู่ ฝนดีเนาะค่ะ ช่วงปลายเดือนกันยา เฮ็ดให้ถนนพังเลยค่ะ น้ำก็แฮงค่ะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศน้ำแก่งเนาะค่ะพี่น้อง น้ำแฮงคักค่ะ บรรยากาศดีคักค่ะ แต่ว่าบ่กล้าข้ามไป คันมีหมู่นี่กะ โอ้ย กะสิข้ามไปยากอยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันแฮงพี่น้อง สวย เหมือนน้ำตกเลยค่ะ <laughs> ใผอยากมาเบิ่งน้ำตกก็มาเบิ่งได้เด้อค่ะ อยู่บ้านโนนจานค่ะ ทางไปนายายแตนค่ะ สวยงาม คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ เอาบรรยากาศน้ำแก่ง